อย่างที่รู้กันดีนะครับว่า POCO เปิดตัว F Series เรียบร้อยแล้วนะครับ มาพร้อมกัน 2 รุ่น แต่รอบนี้นะครับเราจะเอารุ่นเรือธงของเขามานะครับ คือ F6 Pro เรามาคุยกันก่อนว่ามันจะเป็นอย่างไรกันครับ นะครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะครับสำหรับ POCO F6 Pro นะครับ ขออนุญาตแกะเป็นแนวนี้นะครับ ตัวกล่องข้างในก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันกับตัวของธรรมดานะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นเข็มจิ้มซิมคู่มือนะครับนี่เข็มจิ้มซิมคู่มือและเคสก็ยังคงเป็นสีดำนะครับ แบบนี้ ตัวนี้ก็คือเป็นเหมือนกับตัวของ มือถือในตระกูล ของ Redmi รุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่คือตัวของมันนะครับ สีที่ได้รับมาเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ข้างในนะครับจะเป็นอย่างนี้ นี่สำหรับคนที่ใช้มือถือXiaomi 14 นะครับ นี่คืออะแดปเตอร์ของคุณนะครับ แล้วก็รวมไปถึงRedmi Note 13 Pro Plus 5G ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า Xiaomi 14 ไม่ให้นะครับ แล้วก็ ตัวสายชาร์จนะครับ ตัวสายชาร์จก็เป็น USB Type A นะครับ to Type C เหมือนเดิมครับ และข้างในกล่องก็จะมีประมาณแบบนี้ครับ เรามาเริ่มต้นกับรูปลักษณ์ดีไซน์กันนะครับสำหรับ POCO F6 Pro จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นแบบ AMOLED พร้อมกับความละเอียดของสีนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 68 พันล้านสีเลยทีเดียว แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบ HDR+ รองรับ Dolby Vision ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 1,200 nit นะครับ แต่ว่าล่าจริงๆได้สูงสุดถึง 4,000 nit เลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ความละเอียดนะครับอยู่ที่ 3,200 คูณ 1,440 ก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่มีความละเอียดค่อนข้างสูงมาก ครอบด้วยทั้งหมดนะครับ Gorilla Glass 5 เท่านั้น ส่วนกล้องหน้านะครับก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับรองรับการถ่ายวิดีโอนะครับถึงที่สูงสุดก็คือ Full HD 30 และ 60 frame rate เท่านั้น โดยภาพรวมนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นมือถือที่เรียกว่าเป็นเหลี่ยมสัน แล้วก็ขอบหน้าจอนั้นค่อนข้างที่จะเหลือน้อยมากนะครับ ก็เรียกว่าจอนั้นอะถ้าดูจากด้านข้างก็ที่จะแบบเห็นอย่างนี้เลยนะฮะ ดังนั้นด้านข้างนะครับอย่างที่คุณได้เห็นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เรียบง่ายและดูดีครับ แต่ฝั่งซ้ายมือไม่มีปุ่มใด ๆ ทั้งสิ้นครับ ด้านบนนะครับก็จะมีนี่ครับเป็นไมโครโฟนนะครับแล้วก็ IR Blaster ส่วนลำโพงนะครับก็คือฝังอยู่ข้างในตรงกล้องนะครับนั่นเองก็คือมันอยู่ตรงช่วงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเสียงออกมาก็จะเปล่งได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ ด้านข้างนะครับจะมาพร้อมกับปุ่มนะครับ2ปุ่ม โดยเป็นปุ่มแบบเรียกว่ากดค่อนข้างง่ายนะครับ มีปุ่มเพิ่มระดับเสียงแล้วก็สามารถ capture หน้าจอคือปุ่ม power บวกปุ่มลดเสียงนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติให้ Google Assistant หรือ Gemini ทำงานอยู่นะครับ กดปุ่มด้านบนนะครับสองปุ่มนี้ ก็จะสามารถเข้าสู่โหมดเปิดปิดหรือ restart ได้เช่นเดียวกันครับ ล่างนะครับจะมาพร้อมกับช่องใส่ซิมนะครับโดยช่องใส่ซิมของมันนั้นเป็นแบบนาโนซิมทั้งหมด 2 ช่องด้วยกัน แล้วก็จะมี ไมโครโฟนอยู่ทางด้านข้างนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง ถัดมานะครับเป็นช่องเสียบ USB Type C แล้วก็ลำโพงหลักนั่นเองครับหลังนะครับสำหรับที่เราได้รับมานะครับเป็นสีดำนั่นเองครับ โดยสีดำนี้นะครับก็จะมี texture ที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็มีกล้องนะครับอยู่ทางด้านบนแบบนี้ สเปคกล้องเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูสเปคกล้องกันต่อครับ สำหรับในตัวกล้องของ POCO F6 Pro นะครับจะมาพร้อมกับกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็รองรับระบบ PDAF นะครับพร้อมกับ OIS มาให้ มุมกว้างนะครับ 8 ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ macro ให้ 2 ล้านพิกเซลนะครับ รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดนะครับ 8K 24 frame rate 4K นะครับ 24 30 แล้วก็ 60 แล้วก็ Full HD พร้อมกับระบบ EIS เสริมเข้ามาด้วยครับ ตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับกันน้ำระดับ IP54 นะครับ แล้วก็น้ำหนักของมันอยู่ที่ 209 กรัมนะครับ ก็เรียกได้ว่าใครที่เป็นสายเล่นเกม แล้วก็แบบไม่ได้ลุยบึกบึนอะไรมากมายนะครับ รุ่นนี้ถือว่าเลือกซื้อได้เลยนะครับ ระบบปฏิบัติการของมันนะครับ มาพร้อมกับ HyperOS แล้วก็เป็น Android 14 นะครับ การใช้งานก็ยังคงเป็นแบบสไตล์ของXiaomi ปกตินะครับ ก็สามารถที่จะใช้ในเรื่องของการสั่งงานต่างๆนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้งาน 2 แอปพลิเคชันได้นะครับ แล้วก็เปิดเป็นหน้าจอ Pop up ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนนี้เราจะผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับสำหรับใครที่รอคอยการเจาะลึกเกี่ยวกับ HyperOS นะครับ เดี๋ยวเราจะเจาะลึกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีแท็บเล็ตอีก 2 รุ่นนะครับ มาให้คุณได้สัมผัสกันนะครับ โดยมันจะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับสำหรับแท็บเล็ตและมือถือครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของกล้องบ้างนะครับเล่นของกล้องก็เรียกได้ว่าก็ใช้ได้นะครับสำหรับคนที่แบบไม่ได้เน้นในเรื่องของประสิทธิภาพในการถ่ายภาพมากนัก แต่ว่าในเรื่องของตัวฟีเจอร์ POCO เนี่ยก็ใส่มาให้เต็มนะครับ มีทั้ง Panorama Slow Motion นะครับ แล้วก็เคลื่อนไหวเร็วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าโหมด Director สามารถจะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์มือถือได้นั่นเองครับ แต่ว่าจะต้องเป็นแบบ Wi-Fi เดียวกันอะไรประมาณนี้ นี่ก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็สามารถที่จะ sync นะครับกดตึ้งเนี่ยเชื่อมนะครับ ได้ตั้งแต่แบบกล้องหรือว่ามอนิเตอร์ เป็นต้น แล้วก็ สามารถถ่ายเอกสาร สมมุติเราถ่ายเอกสารแบบอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเป็นมีเอกสารจริงๆนะครับ เช่น ขอสักใบหนึ่งแล้วกันเนาะเป็น คู่มือแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเป็นกระดาษ A4 นั้นนะตรงแน่นอนครับ อันนี้นี่ให้ลองเป็นเล่มนี้ก่อนนะครับ สมมติผลไทยเอียงนี้นะครับ เรากดชึบ ผลลัพธ์มาตรงครับ ตรงเป๊ะเลย ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างอเนกประสงค์อยู่นะครับ สำหรับกล้องนะครับด้านหน้าก็จะมีลูกเล่นต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ถ่ายได้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น HDR การชัตเตอร์ด้วยมืออะไรต่างๆนี้นะครับ แล้วก็มีกล้องช่วยก็คือตัวของ Camera Assist นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ก็เรียกว่าลูกเล่นนั้นก็ไม่ต่างกับตัวของมือถือจาก ทาง Xiaomi สักเท่าไหร่นะครับ มาดูวิดีโอกันนะครับวิดีโอตัวนี้รองรับ HDR นะครับ แล้วก็เป็นแบบ 30 กับ 60 ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีโหมดบุคคลนะครับ ซึ่งสามารถปรับลายหลังได้ แล้วก็มีโหมดกลางคืนนะครับ ก็เรียกว่าลูกเล่นของมันค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับ ในผลงานภาพกับมือถือตัวนี้ครับ POCO F6 Pro สำหรับการซูมนะครับของ POCO F6 Pro การซูมได้อย่างนี้ครับ ก็คือระยะ 0.6 นะครับ เป็นหนึ่งระยะสูงสุดนะครับ เดี๋ยวเราลองทำให้คุณดู ตอนนี้ผ่านระยะ 1 มาแล้วนะครับ มันมีการเปลี่ยนเลนเองนะครับ แล้วก็ ระยะ 2 3 นะครับ 4 5 6 นะครับ ระยะสูงสุดคือระยะ 6 ครับ สำหรับกล้องหน้ากลางคืนของ POCO F6 Pro นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ ในสภาพแสงน้อยก็ถือว่าถ้าไม่มีแสงช่วยนั้นก็เรียกว่าหน้ามืดกันไปเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะลองหันไปดูกับในสภาพที่น้อยที่สุดอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ถ่ายรูปที่หลายคนใช้งานประจำนะครับนั่นคือตรงข้างๆ Apple Store นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็ยังมีสังเกตว่ามีน้อยอยู่บ้าง แต่ว่าสังเกตว่าในโหมดของที่เป็น Night Mode ไม่สามารถที่จะใช้กับกล้องหน้าได้ครับ สำหรับกล้องหน้านะครับ สามารถถ่ายได้ด้วยความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ Full HD 60 frame rate รองรับ HDR ด้วยนะครับ และแถมตัวกล้องนั้นก็จะมีระบบ EIS มาให้นะครับ ก็คือเก็บภาพละเอียดค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการถ่ายภาพด้วยกล้องหน้านะครับ ก็ไม่ใช่อุปสรรคแต่อย่างใดสำหรับมือถืออย่าง POCO F6 Pro
POCO F6 Pro มาพร้อมกับขุมพลังก็คือ Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 พร้อมกับการ์ดจอคือ Adreno 740 แล้วก็มีแรมนะครับสูงสุดอยู่ที่ 12 GB และความจำภายในสูงสุดอยู่ที่ 512 GB ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับมือถือระดับนี้ มาพร้อมกับการเชื่อมต่อรองรับ 5G Wi-Fi สูงสุดถึง Wi-Fi 7 Bluetooth เวอร์ชัน5.3 GPS สามารถใช้นำทางได้ แล้วก็มีพอร์ตเป็น USB Type C เพียงพอร์ตเดียวเท่านั้น ส่วนแบตเตอรี่มีขนาดอยู่ที่ 5,000 มิลลิ
ด้านประสิทธิภาพนะครับมาพร้อมกับ คะแนนต่างๆดังต่อไปนี้ครับ AnTuTu ทำได้อยู่ที่ 1,574,843 คะแนนถือว่าค่อนข้างดีครับ ต่อมานะครับก็คือ Geekbench ครับ Geekbench 6นะครับก็เรากดโหมดเทอร์โบนะครับเร่งประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ Single Core ครับ 1,190 Multi Core ทำได้ 4,332 คะแนน และ 3D Mark 3D Mark ก็เรียกว่าโอ้โหการทดสอบแต่ละอันนั้นถือว่าค่อนข้างดีใช้ได้อยู่นะครับ คะแนนเนี่ยก็เรียกว่าสมกับการใช้ Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 ครับ ลูกเล่นของการเล่นเกมนะครับ ก็ปัดทางด้านข้างนี้ก็จะมีเกมเทอร์โบมาให้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะเข้าสู่ระบบของ Wide Boost นะครับ ก็จะใช้ AI ในการทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องนั้นสูงขึ้น แล้วก็ยังสามารถที่จะล้างความจำพร้อมกับเคลียร์ memory อะไรต่างๆเนี่ยสามารถทำได้นะครับ แล้วก็อัดหน้าจออะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ทั้งหมดจากตรงนี้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นเกมกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ
สำหรับในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ เนื่องจากภาพนั้นก็รองรับระบบของ Dolby Vision ด้วย แล้วก็เราปรับประสิทธิภาพภาพเป็นแบบสูงสุดนะครับ ภาพมานั้นก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ตอบสนองได้ค่อนข้างรวดเร็วอยู่นะ ก็ถือว่าเป็นมือถือตัวหนึ่งที่เอาไว้เล่นเกมได้แน่ๆครับ เพราะว่า POCO F6 นั้นนะสร้างมาเพื่อการเล่นเกม เรื่องกล้องนั้นอาจจะเป็นรองภาพออกมา สวยนะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้สวยแบบสวยเวอร์วังอะไรแบบเหมือนกับทางมือถือของ Xiaomi เขานะครับ เพราะว่านั้นเขาจะเน้นกล้องจริงๆ เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราต้องไปดูกับเกม Genshin Impact กันนะครับ ว่าเกม Genshin Impact นั้นนะ มันจะให้ประสิทธิภาพออกมาเป็นอย่างไร พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับ
Boy.
No escape! Go, go, Baron Bunny! I must leave no stone unturned. Not so hard!
Let's roll! It's showtime!
A bitter pill to swallow.
สำหรับอินเทอร์เน็ตนะครับในเรื่องของการเชื่อมต่อตัวนี้นั้นก็รองรับเทคโนโลยีที่เรียกว่าเหนือชั้นนะครับโดยไปรองรับถึง Wi-Fi 7 เลยนะครับ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่แต่ละประเทศนะครับ โดยเราจะทดสอบแค่ตัวของความเร็วจาก Wi-Fi 6 นะครับ อินเทอร์เน็ต 1000/1000 พบว่าความเร็วที่ถือว่าทำได้สูงนั้นก็ยังสูงและมีประสิทธิภาพที่ดีอยู่นะครับ ก็เรียกว่าไม่มีปัญหาแต่อย่างใดสำหรับในเรื่องของความเร็วในตัวของแพ็กเกจแบบนี้นั่นเองครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ อย่างที่คุณได้ทราบไปตั้งแต่ตรงสเปคนะครับ ว่าแบตเตอรี่มีขนาดเท่าไหร่ ผมจะไม่ทบทวนให้คุณนะครับ ก็ย้อนกลับไปนะครับสำหรับคนที่อยากรู้สเปคนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะมีเรื่องราวนะครับ บอกว่าตอนนี้เราใช้งานแบตเตอรี่นะครับ มันยังใช้งานได้อีกกี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็สามารถปรับโหมดได้นะครับ ตั้งแต่โหมดประสิทธิภาพสูง ประหยัดพลังงานและประหยัดพลังงานแบบ ultra ลดหลั่นการทำงานลงไปนะครับ แล้วก็ยังมีระบบป้องกันแบตเตอรี่นะครับ เช่น ดูว่าวันนี้ชาร์จไฟได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีการเช็คอุณหภูมินะครับ ปรับรูปแบบของการชาร์จได้ด้วย
แล้วก็ยังสามารถที่จะตรวจสอบนะครับ เรื่องของ การทำงานของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็สามารถกำหนดคุณสมบัติเพิ่มเติมเช่น ในเรื่องของความเร็วในการชาร์จนะครับ สามารถที่จะกำหนดได้ แล้วก็มีส่วนอื่นๆต่างๆ มากมาย ตั้งเวลาเปิดปิดเครื่องแล้วก็ประหยัดไฟ 5G ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ทีนี้ในเรื่องของการใช้งานกันบ้าง เราใช้งานนะครับทั้งหมดอยู่ที่ 11 ชั่วโมง 31 นาทีนะครับ เราเปิดหน้าจอแบบยาวๆกันไปนะครับ คือมือถือตรงนี้ มันจะไม่มีบอกนะครับว่า เราใช้งานไปแล้ว on screen time เท่าไหร่ แต่ว่าเรายึดมาตรฐานเดิมนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วผมจะใช้หน้าจอนะครับ มันอยู่ในช่วงประมาณ 4-6 ชั่วโมงในการ test นะครับ ก็พบว่าตัวนี้นะครับ POCO F6 Pro ก็ทำได้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่ม4 34 นาทีนะครับ แบตเตอรี่เราเหลือ 9%ครับ มันยังลากได้อีกประมาณ 2 ชั่วโมง ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ใช้งานหนักนะครับ อย่างเช่นแบบมีเล่นเกม มีเล่นโซเชียล มีเล่นกล้อง นำทางบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ขุมพลังตัว Snapdragon 8 Gen 2 นั้นนะถ้าสมมติใช้งานหนักเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับการที่แบบใช้งานอย่างต่อเนื่อง ชาร์จไฟสักแป๊บนึง เดี๋ยวมันก็กลับมาครับ แต่ถ้าเป็นคนที่ใช้งานน้อยๆนะครับ พูดเลยครับว่าขุมพลังตัวนี้สบายใช้งานได้ยาวๆกันไปครับ โอเคสำหรับในเรื่องของแบตเตอรี่ก็มีเท่านี้ เดี๋ยวไปดู PC Mark กันว่าเป็นอย่างไร และด้วยตัวมันนะครับรองรับกำลังชาร์จไฟสูงสุดนะครับ 120 นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้ก็คือว่ามันจะต้องมีการตั้งค่าเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ คือเราจะต้องมีการมากดเพิ่มประสิทธิภาพเพื่อจะทำให้มันเข้ากำลังได้สูงสุดครับ ทีนี้เราจะมาลองกับที่ชาร์จกำลัง 120 ของ Xiaomi กันเลยนะครับ ว่ามันจะขึ้นแบบไหน สำหรับในตัวชาร์จนะครับ เราจะใช้ตัวของ Power C นะครับในการชาร์จ แล้วเราก็ต้องถอดเคสออกนะครับ คุณก็จะเห็นความงดงามของเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็เราจะลองเสียบกันเลยครับ ตอนนี้เราเพิ่มประสิทธิภาพแล้วนะครับ มิเตอร์เราก็พร้อมนะครับ อ่ะมาดูกันครับ 3 2 1 ตึก นี่ที่จริงอ่ะ มันจะเข้าคือมันขึ้น PD แล้วมันก็จะไหลกำลังไฟตามไปเรื่อยๆนะครับ โดยตรงนี้นะครับมันก็สามารถเพิ่มกำลังไฟได้สูงสุดนะครับ เนี่ยก็เรียกว่าใกล้ 100 เต็มทีนะฮะนี่101แล้ว ก็คือเอาง่ายว่ามันชาร์จได้ กำลังสูงสุดได้ ตามจริงเลยครับ ก็ถือว่า สมบูรณ์นะสำหรับมือถืออย่าง POCO F6 Pro ครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ POCO F6 Pro ก็เรียกได้ว่าสเปคนั้นมาเต็มแล้วก็มาแบบไม่ผิดคาดเลยนะครับทำการบ้านมาค่อนข้างดีในเรื่องระบบระบายความร้อนครับ แล้วก็ระบบชาร์จไฟที่แรงมากๆนะครับ กล้องที่ยังให้คุณภาพที่ดีอยู่นะครับ แถมรอบนี้การเชื่อมต่อนั้นถือว่าทันสมัยมาก กลายเป็นมือถือตัวนึงที่คุ้มค่าหนึ่งครับประมาณไม่เกิน 20,000 บาทครับ เพราะราคาของมันตัวท็อปสุดที่ 19,990 บาทนะครับ ถ้าใครซื้อทันก็เรียกว่าคุ้มค่ามาก ๆ เลยทีเดียวครับ อย่างไรก็ตามครับ มันยังมีอีกรุ่นหนึ่งคือตัวเล็กอย่าง F6 เดี๋ยวเราไปดูกันว่า F6 นั้นจะมีดีอย่างไรในโอกาสถัดไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่กับคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างหน้านี้และใน facebook.com/bigglive เช่นเคยครับ